เอาเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเพื่อนเดียว
เย็ดโหลโหลนายนายไหวปะเนี่ย
เอาไปคุยอะไรมันเสือกคุยอะไรคุยอะไรไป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 คุย
คุยไอ้เหี้ยเสี่ยว
ชนรถครับไม่ได้ชนคนมึงโง่เองอ่ะมึงโง่มึงโดนชนเองอ่ะ
มึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะเนี่ยมึงเห็นป่ะไอ้สัตว์มึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะไอ้เหี้ย
ไปชุบเพื่อนตายไปชุบเพื่อนตายไปชุบเพื่อนตายเร็วเร็วเร็วขับรถไปชุบเพื่อน
เอาเพื่อนให้อยู่กูยาวเพื่อนให้อยู่กูยาวเพื่อนให้อยู่ใจเย็นกูยาวเพื่อนให้อยู่
รถซีรถซี
พี่เห็นปะ
มึงไม่ไหวอะเวลเลนรั่วคือมึงไม่ไหวเว้ย
ถือศพไปถือศพถือศพอุ้มศพ
เจอกูป่ะไอ้เหี้ยมึงเจอกูหน่อยป่ะไอ้น้องไอ้เหี้ยเกิดมันเกิดมันเกิดมันเกิด
มึงหนาส้มมึงหนาหรอไม่พูดส้มมึงหนาหรอ
It was just two lovers sitting in the car, listening to Blonde, falling for each other.
ตายดิน้องตายดิน้อง
Feeling super childish, no Donald Glover. Missed call from my mother. Like where you at tonight?
เอาสบาย
No alibi. I was all alone with the love of my life. She's got glitter for skin, my radiant beam in the night. I don't need no light to see you shine.
ตายดิสัตว์ เพื่อนมึงอะตายกูว่าไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอะไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอะตายกูว่าไอ้เหี้ยตายไหมอะรอบเนี้ยตายไหมอะน้องตายเปล่าไอ้เหี้ยอย่างกระจอกเลยมึงอะไป
We were just two lovers. Feet up on the dash, driving nowhere fast, burning through the summer. Radio on blast, make the moment last. She got solar power. Minutes feel like hours.
ตายดิเหี้ยโง่
She knew she was the baddest. Can you even imagine falling like I did? For the love
ตายดิน้องมึงตายดิน้องมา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 
She's got glow
เอาศพเอาศพเอา
on her face, a glorious look in her eyes.
ตายดิ ตายดิ
My angel of light.
ตายดิ
I was all alone with the love of my life. She's got glitter for skin.
ตายดิเหี้ยโง่
Radiant beam in the night. I don't need no light to see
ตายดิเหี้ยโง่
you shine.
ตายดิชุบโง่ไอ้ตัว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 มามา
It's your
อุ้ยเหยียบแม่งเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดิเอาดิ ไปดิเฮียกาไปตัวแรกเลยนะมึงไงเฮียกระจอกหลุด อย่าปีนบันไดชุบบ่อยน้องปีนบันไดชุบหรอ จำเขาจริงเหรอ ปีนบันไดชุบกูหลุดเลเวลเลนรีบปีนบันไดชุบ โอ้ยเฮียไม่ตายอีกแล้วสัตว์ ตายยังอ่ะแล้วตายยังสรุปตายยังสรุปตายยัง ตายอีกปะตายอีกปะสรุปมึงตายอีกปะ
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะฟัง
มึงเอาศพนี้มึงเอาศพนี้เอาศพมาเอาศพมา
น้องไหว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 เล่นไปบ้านมึงเล่นไปมึงเล่นไปไหวไหวมึงเล่นไปบ้านอ่ะมึงเล่นไป
Today I'm a bad กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือมึงเหลือขอตังค์แม่แล้วก็พ่อมึงฟังแล้วจำบ้านมาฟ้ากำลังครอบงำกูสั่งเพลง
ตายดิเชี่ยโง่ไหวไปต่อด้วย
อยากจะถือว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็รู้เรื่องที่มึงทอดเอา Today I'm a bad กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อน
ตายดิโง่
มีน้องที่กูจะป้องกันกูสั่งเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันเดี๋ยวบอกกับมึงนี่อยากจะถือว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนรู้ด้วยก็รู้เรื่องที่มึงทอดเอา Yeah สไตล์ผมซีว่าพวกกูเคยเป็นเพลิงไม่เติมกันครั้งละนิดหรอก2 ปีที่แล้วกูก็ทำไม่ดูเป็นครู but I'm a split ก่อน MIE ในแบ็คกูไม่มี strap แค่สามารถทิ้งน้องช่วยไม่บอกว่าไรไม่ดียัดแม่แค่ตัดมันทิ้งเนาะ
เล่นไปเล่นไป
ชิวๆไปกลางไปกลางไปกลาง
ชิวจัดไอ้เหี้ยโง่เลยเชี่ยนี่วิ่งมาหม่งจัดเลยเหี้ยควายเลยตัวควายเลย
ไปชนกลางชนกลาง
เปลี่ยนมีดดิมึงเปลี่ยนมีดดิโหลเปลี่ยนมีดไป
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
กูเหี้ยโดนมาไหวปะ
มาเพื่อนเนี่ยแบบเปลี่ยนมาเลยเปลี่ยนมา
ตายดิสัตว์
เปลี่ยนมาเลย
มาไปเล่นมาไปเล่นหน้าบ้านมาไปเล่นหน้าบ้าน มาไปเล่นหน้าบ้าน
ดันมาหน่อยดันมาหน่อย
มาบ้านมาบ้านมาบ้านมา
ใคร
ตายแล้วน้องตายแล้วตายแล้วตายแล้ว